กรี๊ดทั้งเอเชีย พระเอกฮอตสายวายเผยความสัมพันธ์แบบคู่จิ้นมีแค่คนเดียว เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักและมีแฟนคลับติดตามหลงรักทั่วเอเชีย อย่างบิวกิ้นและพีพี โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง ทำแฟนคลับฟินกันทั่วหน้า และล่าสุดหนุ่มบิวกิ้นก็มาเปิดใจเล่าเรื่องราวต่างๆในรายการ Woody FM มีบางช่วงบางตอนเผยถึงความสัมพันธ์ระหว่างตนและพีพีในตอนนี้เป็นแบบไหน โดยหนุ่มบิวกิ้นเปิดเผยว่าในความสัมพันธ์แบบพีพีสำหรับผมมีพีพีเพียงคนเดียว คนที่เข้าใจเราและผ่านการเดินทางที่มันพิเศษมาขนาดนี้รู้จักพีพีตั้งแต่อายุ 16 เจอกันในที่เรียนพิเศษ แปลกมากที่ผมกับพีพีสนิทกันเร็วมากในระยะเวลาแค่เดือนเดียว เราสนิทกันเหมือนเป็นเพื่อนสนิท เรามีโอกาสได้เข้านาดาว ได้เข้ามาเล่นซีรีส์ และมีโอกาสได้ทำอะไรไปพร้อมๆกันตลอด มันเลยทำให้เหมือนกับว่าสำหรับผมทั้งตัวเราใน part ของคนคนหนึ่ง กับใน part ของการทำงานตรงนี้ บวกกับเราในฐานะคนมากกว่าเป็นแค่เพื่อน หมายถึงเขาเข้าใจสิ่งที่เราคิด เข้าใจมุมมองของเรา เหมือนเพื่อนคู่คิดของเรา เขาสนิทกับที่บ้านมากๆ จนป๊าป๊าผมบอกว่าเขาเป็นเหมือนลูกอีกคนหนึ่ง ความสัมพันธ์แบบนี้มันมีแค่เขาคนเดียว ที่ดูบังเอิญไปหมด อยู่ใกล้กันมากสนิทกันมาก เข้าใจเราไปหมด และเราก็เดินร่วมทางกันมาเติบโตตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้ ทำงานร่วมกัน มีอะไรก็ปรึกษากันคิดถึงกัน คิดเผื่อกันตลอด